ครับก็สวัสดีนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาชม แล้วก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามช่อง YouTube ของผมนะครับ วันนี้เราได้เดินทางมา ที่ วัดหนองสิมอำเภออุทุมพรนะครับ จังหวัดศรีสะเกษ ก็เลยถือโอกาสตรงนี้นะครับ เก็บภาพ มาแบ่งปันกันชมนะครับ ก็ถ่ายทำเป็นคลิปวิดีโอนะครับ เพื่อแบ่งปันเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ ถือว่าเป็นมหาบารมีนะครับแล้วก็สวยงามเป็นอย่างมากนะครับ สถานที่ตรงนี้นะ ก็มีความตั้งใจหลายครั้งหลายหนนะครับ ที่จะมา แต่ก็ยังมาไม่ถึงสักทีทั้งๆที่อยู่ห่างบ้านตัวเองไม่เท่าไหร่นะครับ แต่เราก็ยังไม่มีบุญนะครับ ที่จะมาถึงตรงนี้ ด้วยระยะการเวลานะครับ ที่เราเองก็ กลับมาบ้านหรือมาธุระโดยรีบด่วนนะครับ แต่ณวันนี้เรามีเวลา ในการที่เรา มาครั้งนี้เพียงพอก็เลยถือโอกาสตรงนี้นะครับ มากราบไหว้ขอพรนะครับ องค์พ่อปู่นาคาพญานาคราชทุกๆพระองค์หรือองค์เทพเทวา ทุกๆพระองค์นะครับ ที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้นะ แล้วก็เก็บภาพวิดีโอตรงนี้นะครับ เพื่อมาแบ่งปัน เพื่อนๆแบ่งปันพี่ๆน้องๆนะครับ เผื่อว่าท่านใดนะครับ อยากที่จะมาเที่ยวหรือมากราบไหว้ขอพร องค์พ่อปู่นาคาพญานาคราชนะครับ ที่วังบาดาลแห่งนี้ นะครับ ก็ตั้ง GPS มากันได้นะครับ วัดหนองสิมอุทุมพรจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เดินทางมาสะดวกสบายเดินทางมา ไม่ยุ่งยากนะครับ เส้นทางสัญจรสะดวกไม่ว่าจะมาจากอำเภอปรางโก หรือมาจากทาง วังหินนะครับ หรือมาจากอำเภออุทุมพรพิสัย นะครับ ทุกทิศทุกทางนะครับ ถนนสะดวกสบายนะครับ การเดินทางการสัญจร ก็สะดวกนะครับ เพราะว่า ถนน ทำดีมากนะครับ แม้กระทั่งทางเข้าวัดนะครับ ก็มีป้ายบอกชัดเจนนะครับ ถนนก็สวยงามในการที่เดินทางเข้ามาตรงนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ หากท่านใดอยากมากราบไหว้บูชานะครับ หรือกราบไหว้ขอพรองค์พ่อปู่นาคาพญานาคราชนะครับ ก็สามารถที่จะ มาตามคลิปได้หรือตั้ง GPS มากันได้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เข้ามาชมแล้วก็กดติดตามช่อง YouTube ผมนะครับ กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ นะครับ แบ่งปันกันชมได้นะครับ แบ่งปันพี่ๆน้องๆหรือแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ อันนี้คือส่วนบริเวณข้างในนะครับ ข้างในถ้ำนะครับ ก็จะมีองค์พ่อปู่นาคาหรือพญานาคราชได้หลายองค์นะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินดูอีกทีหนึ่งเนาะ ตอนนี้คือนั่งอยู่หน้าองค์พระประธานนะครับ กราบไหว้ท่านเสร็จแล้วก็ ถือโอกาสมานั่งถ่ายทำตรงนี้เก็บภาพแบ่งปันกันชมนะครับ ครับถ้าเราเข้ามาแล้วทางด้านซ้ายมือนะครับก็จะมีรูปปั้นองค์พ่อปู่ พญานาคราชนะครับ สวยงามมากนะครับเป็นพญานาค เกี้ยวนะครับพญานาคพันเกี้ยวนะครับ ก็มีที่มาแห่งประวัตินะครับว่าทำไมถึง ได้มาสร้างตรงนี้นะครับหรือมาอยู่ณสถานที่แห่งนี้ ก็ถ้าดูโดยรอบๆนะครับหรือจากที่ผมสอบถามเจ้าหน้าที่บางท่านนะครับก็คือตรงนี้เหมือนเป็นดินแดนอาถรรพ์แห่งหนึ่งนะครับ ที่สมัยโบราณนะครับก็จะมี ตำนานเล่าขานสู่กันมานะครับจนได้มาสร้างตรงนี้ขึ้นมานะครับ ก็ถือเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งนะครับ ไม่งั้นคงไม่สามารถที่จะมาสร้างตรงนี้ได้ใหญ่โตขนาดนี้นะครับหรือ ให้ผู้คนได้มากราบไหว้สักการะบูชาได้ ยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับด้วยความศรัทธาด้วยความศักดิ์สิทธิ์นะครับ แห่งองค์พ่อปู่พญานาคนะครับ หรือองค์พ่อปู่นาคา นาคราชหลายๆองค์นะครับอันนี้คือทางด้านซ้ายมือมาเข้ามาในถ้ำซ้ายมือก็จะเห็นองค์นี้องค์แรกเลยนะครับ วัดหนองสิมอำเภออุทุมพรจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ตรงนี้ก็จะมีรูปหล่อรูปปั้นนะครับ หรือลูกแก้วสิ่งมงคลทั้งหลายทั้งปวงเนาะ เอาไว้ให้ได้บูชากัน นะครับก็มีราคา ตามที่เขียนเอาไว้ก็ไม่ได้แพงนะครับเท่าที่ควรนะครับ ก็ถัดมาก็จะมีองค์พ่อปู่ นาคราชนะครับ เป็นพญานาคห้าเศียรนะครับ สวยงามเป็นอย่างมากแล้วก็มีองค์ของปู่ท่าน ยืนอยู่ บนฐานของ พญานาคราชด้วยนะครับ ไม่ต้องกลัวร้อนนะครับเย็นนะครับพัดลมใบใหญ่เลยนะครับ พัดลมใบใหญ่มากนะครับ ตรงนี้ก็จะมี องค์พระพุทธรูปนะครับองค์พระประธาน นะครับ ปางสมาธินะครับซึ่งท่านก็ ประดิษฐานเพื่อให้ผู้คนได้มากราบไหว้นะครับ วันนี้ผมเดินวนทางซ้ายมานะครับวนทางซ้ายมาเพื่อมา ถ่ายทำคลิปแบ่งปันกันชมนะครับ สวยงามมากนะครับก็คือ ไม่ว่าจะเป็น ความสมบูรณ์ทางด้านเศียรขององค์ท่านนะครับ ว่าเศียรใหญ่ขนาดนี้ลำตัวก็มาขนาดนี้นะครับ เกล็ดสวยงามนะครับถือว่าช่างฝีมือดีนะครับ ก็จะมีชาวบ้านเอาเหรียญมาติดไว้ตามเกล็ดนะครับ อย่าลืมนะครับเข้ามาชมแล้วนะครับกดติดตาม กดถูกใจกันเอาไว้นะครับ ยามผมไปท่องเที่ยวหรือไปทำบุญหรือไปกราบไหว้ขอพรตามสถานที่ต่างๆผมก็จะได้เก็บภาพมาแบ่งปันกันชมนะครับ ก็จะมีแสงสีนะครับที่ ประดับเอาไว้นะครับให้เกิดเงาแสงสะท้อนหรือเกิดความสวยงามตรงนี้ขึ้นมานะครับ ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการมาเที่ยวนะครับหรือมากราบไหว้ขอพร แห่งองค์พ่อปู่นาคาพญานาคราชนะครับหรือ ถ้ำพญานาคราชนะครับ ที่อยู่ที่วัดหนองสิมอำเภออุทุมพรจังหวัดศรีสะเกษก็ตั้ง GPS เข้ามาได้นะครับ ก็จะเห็นมีบันไดขึ้นนะบันไดทางขึ้นนะครับแต่ว่า น่าจะเป็นสำหรับเจ้าหน้าที่หรือพระสงฆ์เนาะเพราะว่ามีป้ายบอกว่าห้ามขึ้นอยู่นะครับ เราก็เก็บภาพเฉพาะส่วนด้านล่างนะครับหรือ แต่ทำคลิปได้แค่ข้างล่างนะครับแต่ละจุดแต่ละที่ก็จะมีองค์พ่อปู่ นะครับ อันนี้เป็นองค์พ่อปู่พุทธชงนะครับ แสงอาจจะไม่ชัดเจนเท่าที่ควรนะครับ อันนี้เป็นองค์พ่อปู่พุทธชงนะครับ ปู่ฤาษีพุทธชง ก็จะมี องค์พ่อปู่ยืนอยู่นะครับ ภาพก็อาจจะ ไม่ชัดเท่าที่ควรนะครับเพราะว่าอยู่ในถ้ำความแสงก็ไม่ได้มากมายครับ อยู่ในเงามืดอยู่นะครับก็เลย อาจจะไม่ชัดเจนเท่าที่ควรนะครับ ก็จะมี ส่วนของหางของลำตัวนะครับที่ ขึ้นไปจนเสียนไปถึงพระพุทธรูปอยู่ข้างบนนะครับ นักท่องเที่ยวก็มากันเยอะนะครับวันนี้เป็นวันเสาร์เนาะ ผมตั้งใจหลายครั้งแล้วครับที่จะมาก็ไม่ได้มาสักทีนึงแต่ครั้งนี้ก็คือ ได้มาถึงสถานที่ตรงนี้นะครับ ก็เลยถือโอกาสตรงนี้นะครับในการที่จะถ่ายทำหรือเก็บภาพมาแบ่งปันกันชม นะครับ เราวนมาทางด้านนี้นะครับก็คือเวียนจากซ้ายมาทางด้านขวาเนาะ เพื่อเก็บภาพให้รอบทิศเลยนะครับเก็บภาพรอบทั้งวังตรงนี้นะครับเก็บให้รอบถ้ำเลยเพื่อแบ่งปันกันชมนะครับ สวยงามเป็นอย่างมากนะครับ คลิปนี้ผมไม่ได้เล่าประวัติที่มานะครับเอาเป็นว่าเรา เก็บคลิปในส่วนของ ภาพเบื้องหน้าที่เราได้เห็นกันนะครับว่า ในถ้ำนี้มีอะไรบริเวณนี้มีอะไร นะครับ มีองค์พ่อปู่อะไรบ้างนะครับมีพญานาค กี่องค์นะครับ เพื่อที่เราจะ ได้ แบ่งปันกันชมก่อนนะครับฝั่งโน้นจะเป็นองค์พ่อปู่พุทธชงปู่ฤาษีพุทธชงนะครับแล้วก็ปู่อนันตนคราชนะครับส่วนฝั่งนี้นะครับจะเป็นองค์พ่อปู่มุจรินนคราชนะครับ องค์พ่อปู่มุจรินนะครับ ฝั่งซ้ายพระพุทธรูปนะครับก็จะมีเป็นปู่ฤาษีพุทธชง ที่อยู่ด้านโน้นนะครับปู่ฤาษีพุทธชงแล้วก็ปู่อนันตนคราช นะครับ ส่วนฝั่งขวามือจะเป็นองค์พ่อปู่พุทธชง นะครับ ที่ท่านประทับ หรือคอยดูแลสถานที่ตรงนี้อยู่ นะครับ ฝากไปด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ศรัทธาทางด้านพญานาคนะครับ หรือองค์พ่อปู่นาคาพญานาคราชนะครับ อยากมากราบไหว้สักการะบูชาขอพร นะครับ ก็สามารถที่เดินทางมาได้โดยการตั้ง GPS มานะครับ ไม่ว่าจะมา จากทางสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานี นะครับเดี๋ยวเราออกมาดูด้านนี้นิดหนึ่งนะครับนี่คือด้านนอกถ้ำเนาะ ก็จะมีองค์พ่อปู่ นาคราชนะครับ ถือว่ากว้างนะครับกว้างมาก กว้างแล้วก็สมบูรณ์จริงๆนะครับเท่าที่ผม ได้ไปท่องเที่ยวตาม แหล่งทั่วไปไม่ว่าจะเป็นถ้ำนาคาหรือหลายๆที่นะครับสถานที่ตรงนี้ถือว่ามีความสมบูรณ์ทางด้านองค์พ่อปู่นาคราชหรือ ในการที่ สร้างสถานที่ขึ้นมาให้คนได้กราบไหว้บูชานะครับ เป็นเหมือนเมืองบาดาลเมืองหนึ่งเลยนะครับสำหรับท่านใดที่ลงมาตรงนี้นะครับ ที่เห็นข้างหลังนั้นน่าจะเป็นองค์พ่อปู่ใหญ่มากนะครับเดี๋ยวเราเดินไปข้างหน้าท่านแล้วกัน นะครับ ตรงนี้จะเป็นแท่นพระพุทธชินราชนะครับ องค์นี้จะมีหางลงมาจากข้างบนเลยนะครับ ก็เป็นบุญครับเป็นบุญเป็นบารมี นะครับเป็นบุญมากเลยเป็นบารมีอันมหากุศลที่ยิ่งใหญ่นะครับ เท่าที่ผมเคยไปเที่ยววังพญานาคมาในหลายสถานที่หรือหลายพื้นที่นะครับ ถือว่าสถานที่ตรงนี้เป็นมหามงคลเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็เป็นวังที่มีพญานาค แบบสมบูรณ์จริงๆนะครับ อันนี้องค์นี้จะเป็นองค์พ่อปู่พญานาคเจ็ดเศียรนะครับ องค์ใหญ่มากนะครับ วัดหนองสิมนะครับอำเภออุทุมพรจังหวัดศรีสะเกษนะครับสำหรับท่านใดที่จะมาท่องเที่ยว หรือมากราบไหว้ขอพร องค์พ่อปู่นาคาพญานาคราชนะครับ ก็สามารถที่จะตั้ง GPS แล้วเดินทางมาได้นะครับ ที่วัดแห่งนี้นะครับ องค์นี้ลำตัวยาวมากนะครับ ลำตัวยาวมาก นะครับ น่าจะหลายสิบเมตรอยู่ นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปของผมด้วยนะครับ เกล็ดสวยงามมากนะครับ สวยงามนะครับ นะครับ อันนี้คือเราเวียนจนรอบนะครับ เราเดินรอบทิศนะครับ รอบทิศจากข้างนอกนะครับ จากถ้ำเข้ามาเราเวียนไปทางซ้ายวนมาทางขวานะครับ แล้วเก็บภาพแบ่งปันกันชมนะครับ ให้ดูถึงความละเอียดแล้วก็ฝีมือของช่างนะครับ ผู้ที่สร้างเนาะ ถือว่าสมบูรณ์อย่างเต็มที่นะครับ สมบูรณ์สวยงามมากนะครับ เป็นบารมีมากเลยครับ และก็เป็นบุญเป็นอย่างมากนะครับ ที่ผมได้มาถึงสถานที่ที่ตั้งใจอยากจะมานะครับ เป็นมหามงคลเป็นอย่างยิ่งนะครับ ครับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสถ่ายทำคลิปมาแบ่งปันกันชมอีกนะครับ สวัสดีครับ